สวัสดีครับ สวัสดีนะสายตกทุกๆท่านนะครับ ผมเบิร์ดจากช่อง Bird Channel นะฮะ ก็วันนี้ผมอยู่ที่เกาะลอยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีทริปลงเรือนะครับกับไต่กุ๊กนะครับ แล้วก็ น้าๆอีก 3 ท่านนะครับ ซึ่ง อีก 3 ท่านนี่ผมก็ไม่รู้จักนะครับ เป็นทริปแจมนะครับ อาทิตย์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ผลงานวันนี้นะฮะลงเรือ นะเป็นการลงเรือทริปแรกนะครับ ในปี นี้ด้วยนะครับ ปีใหม่ด้วยนะครับ ก็ วันนี้คลื่นลมถือว่าสงบนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าลงเรือวันนี้เราจะมีผลงานมากน้อยสักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรือใกล้ออกแล้วครับเดี๋ยวผมไปซื้อตั๋วก่อนครับ เดี๋ยวไปเจอที่เกาะสีชังครับ เอาเลยตีเลยครับ
พี่ตีก่อนเลย
เก็บเลย เก็บไปเถอะ
หายากจังหวะนี้ต้องเก็บไว้ใช่ไหม
อืม
เฮ้ย จักเอ๋
เดี๋ยวผมถ่ายให้เดี๋ยวผมถ่ายให้
ได้
ถอยพี่ครับอีก
แล้ว
1 2 3
พี่ขอด้วยครับ
โอเคเอาเลย
ตัวนี้ถ่ายคู่หน่อยพี่ ถ่ายคู่หน่อยยกไปยกไป
เอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมา
ใกล้ใกล้
จับงั้นแหละ
เอาเร็ว
เอายัง1 2เฮ้ย2ตัวป่ะ มีตัวหนึ่งดูดมาด้วยอ่ะ
ดูดมา
มีตัวดูดมายกได้เปล่า
แม่จ๋าแบบไม่ให้แม่อะไปแล้ว
ไม่ทันแล้วนะเอาเลย ได้ไหมโหยตัวใหญ่เฮ้ยไซส์สวยด้วย
เอายัง
ขึ้นเลยขึ้นเลยอย่าขึ้นเลยขึ้นเลย
เลยเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
อย่ายกอย่ายกอย่ายก
กินแล้ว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 
เข้ายัง
เข้าแล้วครับ
โอเคโอ้ยไซส์สวย
ถ่ายรูปได้
อีกรูปหนึ่ง
เอา
มองกล้องผมหน่อย
หันมือออกมา
หันมือ โอเค
ไม่ ไปปล่อยเลย
โอเค โอ้ย แจ็คเวย์ครับใช่ไหม นี่น้าขอถ่ายรูปหน่อยแจ็คเวย์ เดี๋ยวนะ1 2 3อีกรูปหนึ่ง โอเค
มันดูในถุงลงมาหรือถุงกระดาษอ่ะ ที่อยู่ชั้นล่างอ่ะ
เอ้ยโอ้โหมาแล้ว อืม โอ้ย
อุ้ยอ้วนตับเลยมา ถ่ายป่ะตัวเนี้ย
ถ่ายเลยถ่าย โอเค
กำลังจะปล่อยอะไรเล่นๆอยู่
ใครจะกินหมึกดิบบ้างครับบอกน้ำซุปเลยนะ
ครับผม
ใครจะกินซาชิมิอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ กินเปล่าพี่กิมโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยวิ่งด้วยวิ่งด้วย วิ่งด้วยวิ่งด้วย
ชวนมาไม่ยอมมา เฮ้ยมันกรอบมันกรอบมันโดนขา
เอาที่ช้อนหน่อยครับ เอาที่ช้อน
รบกวนไหนหน่อย จะวิ่งไปจะโผล่แล้วลูกเนี้ย ด้วย นะ
ไปต้มแล้วกิน
นี่นะครับของน้าตั้ม
กินลึกกินลึก ที่หันไปคุยกันนะจุ๊บ
น้าตั้มโชว์หน่อยผมถ่ายวิดีโออยู่เป็นวิดีโอแหละ โอเค
มาครับสีช้าง
สีช่าง สีช่างกินลึก <laughs> นี่นะครับ
อร่อยครับ
ไปแล้วแจ็คเว
แน่นอนเลยตัวใหญ่แน่นอน
ไม่ตัวเดียว
ตัวนิดเดียว
นะ
สองตัว
คู่ยกได้ครับ
คู่ยกได้
โอ้ย
ตัวใหญ่อยู่
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายผมหน่อย
มาพี่ถือ
ใช้กล้องนะถ่ายนะของผมมาเก็บไปแล้ว
นี่กล้องผมก็ได้เดี๋ยวผมส่งรูปให้ โอ้ยวิ่งด้วย เฮ้ยกล้องถ่ายไม่ได้วะ
มาแล้วมาแล้ว
ได้ไหมเนี่ย
ครับ
มาแล้วตัวใหญ่ด้วย
ได้นะ
โอ้ถ่ายนะด้วย
ครับมาคุณ
อ๋อแจ็คเวแจ็คเว
หนึ่งสอง ครับผม
ยอด
สีส้มคู่เลยนะ
ของคู่เลย
โอ้น้องรู้ผมเหงาเลยเนี่ย แม่
เออนะตั้มลึกจริง ลึกจริง
ก็เหมือนกันสองอย่าง
ไม่เหงาอะไร ที่ทำหลุดอ่ะ
ถ่าย แล้วไต่ครับ
รอ
มาแล้วมาแล้ว
จับเลย
แจ็คเวครับแจ็คเว ทิศทางอยู่ตรงไหนเอ่ยอ๋อตรงนู้น โอ้ย ดูไซส์ดูไซส์
ตัวเอง
สวิงอยู่ไหน
ไอ้คู่
โอ้ยมีคู่ด้วย
ตีเลยตีใส่ตีใส่
เนี่ยตีเลยเนี่ย
ตีใส่
ไปแล้ว
เอาแล้ว
สวบ เอายัง
เดี๋ยวไม่ได้ช็อตน้ารบกวนหน่อยครับ
มาเลยครับ โอ้ยแจ็คเว วู้ มาไหมเอาไหม นี่ครับโอ้โหไปอีกแล้ว
เลย
มาเป็นเลยนี่ครับ คู่ครับ
เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปคู่ครับ
อ้าว
ถ่ายรูป ให้แม่กู
ฟื้ บโอ้ย
โอ้ย น้ำแตก
รอถ่ายรูปหน่อย
เขาเรียกว่าเอาทั้งผัวทั้งเมีย
เอาไปอันนี้มันเป็นวิดีโอแหละเดี๋ยวไปแคปเอาได้
ได้
โอเค
ในขณะที่คนอื่นเขาอ่านมือคู่
อ้าวนี่ครับ
โยกูพันเฉย
<laughs> สุดยอดครับสุดยอด
มาเป็นครอบครัวเลยนะ มาเป็นครอบครัว เอ้าติดหมึกแล้วพี่จิม
ไปแล้วแหละ ไปแล้ว ไอ้น้าตั้มได้แล้วนะครับผม
มาเป็นครอบครัวเลยนะ
นี่นะครับ ผ้า ปลาหมึกนะครับ สูตรของ นักกุ๊กนะครับสีชังนะครับ นี่ ยอดมาก วับวับ
ก็อาจจะได้กลับบ้านอยู่แล้วเมื่อกี้
โอ้ ย ผลประกอบการวันนี้
โยไปตัว
เสียโยไปตัวหนึ่งใช่ป่ะ
เสียแมทโยไปตัวนึง มันป่วยเหรอไต่ ตามใหญ่เลย
ยามใหญ่เลยวะ ดูดน้ำไปถ่ายแล้วก็ยิงใส่กูไอ้นะมึงแสบจริง
ครับก็สรุปผลงานวันนี้นะครับตกหมึกที่เกาะสีชังนะครับลงเรือ ไต่กุ๊กนะครับก็ ถือว่าผลงานยังโอเคครับ วันนี้คลื่นลมก็ ไม่ค่อยที่จะเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็สามารถมีผลงานนะครับวันนี้หมึกได้ไปทั้งหมดนะครับประมาณ70ตัว นะครับไซส์ก็สวยอยู่ครับแล้วก็จะมีไซส์แว้นเยอะด้วยนะฮะ เก็บบ้างปล่อยบ้างนะครับ แล้วแต่ตามสถานการณ์นะครับหมึกรวมๆแล้ววันนี้ 7 กิโลครับ ก็วันนี้ลงเรือนะครับ ร่วมทริปกับน้าตั้มแล้วก็น้าไอซ์นะครับ ลงเรือไต่กุ๊กเกาะสีชัง ก็สรุปผลงานคร่าวๆประมาณนี้เลยครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็เดี๋ยว โอกาสหน้านะครับ ครั้งหน้าจะไปที่ไหนค่อยมาติดตามนะครับ ในช่อง Bird-Bird Channel นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ